Galaxy AI S25 ผู้ช่วยส่วนตัวคนใหม่ของคุณลูกค้าที่ช่วยให้คุณลูกค้าทำงานสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 1. AI สั่งงานด้วยเสียง 2. การตัดเสียงรบกวน 3. ชวนเพื่อนมาถ่าย Best Face ซึ่ง 3 หัวข้อนี้จะมีประโยชน์กับลูกค้าอย่างไร เดี๋ยวแป้งจะพาไปชมนะคะ
มาพบกับจุดขายแรกกันเลยค่ะ สั่งงาน AI ด้วยเสียง ขั้นตอนก็ง่ายๆนะคะ เพียงกดปุ่ม power ค้างไว้ และพูดสิ่งที่เราอยากค้นหา เช่น สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสุพรรณบุรี เพียงเท่านี้ AI ก็จะหาคำตอบให้เราได้ทันทีเลยค่ะ หรือจะใช้เป็นโหมด Gemini Live เปิดกล้องส่องไปที่สิ่งของที่เราอยากรู้ เช่น นาฬิกาเรือนนี้รุ่นอะไร AI ก็จะหาคำตอบให้เราได้ในทันทีเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายและสะดวกมากๆเลยค่ะ มาพบกับจุดขายที่ 2 การตัดเสียงรบกวน เข้าไปเลือกวิดีโอที่เราต้องการค่ะ
เยาวราชนี่เลย วันนี้เรากำลังจะหาปลาหมึกนะคะ แล้วก็
แล้วกดปุ่มนี้
กินนะคะ
สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะตัดเสียงรบกวนใดบ้าง เช่น เสียงเพลง
ตอนนี้เราอยู่กัน
เสียงลม เสียงฝูงชน แล้วเราลองกดฟังเสียงต้นฉบับกับเสียงรบกวนที่เราตัดออกดูนะคะ
ลูกค้าเยอะมากนะร้านเนี้ย
เพียงเท่านี้เราก็หมดกังวลเรื่องเสียงรบกวนได้เลยค่ะ
นะคะอุ๊ยผัดแบบเลิศๆสวยมาก น่ากินมากทุกคนแต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังตามหา
และจุดขายที่ 3 ชวนเพื่อนมาถ่าย Best Face เลือกรูปที่ต้องการแก้ไขเลยค่ะ เลื่อนรูปภาพขึ้น แล้วกดเลือกใบหน้าที่ดีที่สุด AI กำลังประมวลผลค่ะ เลือกใบหน้าที่ต้องการแก้ไข อย่างรูปนี้เพื่อนเราหลับตา เราก็ใส่ให้ไปเป็นลืมตาค่ะ สามารถเลือกใบหน้าที่ต้องการแก้ไขได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้รูปภาพที่สมบูรณ์แล้วค่ะ
มีใครนอนไม่หลับและนอนดึกแบบแป้งบ้างคะวันนี้ค่ะ Galaxy AI ใน Galaxy Watch จะช่วยให้คุณลูกค้าเข้าใจองค์ประกอบของร่างกาย ช่วยให้ลูกค้านอนหลับได้ดีขึ้นค่ะ เพราะว่า AI ใน Galaxy Watch จะมีการวิเคราะห์การนอนหลับได้ดีเยี่ยมค่ะ สามารถบอกลูกค้าว่าวันนี้ลูกค้าสามารถพร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์หรือไม่ นอกจากนี้ลูกค้ายังไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนแน่นอนค่ะ ดีขนาดนี้วันนี้มีโปรโมชั่นลด 25%ลูกค้าสามารถเข้ามาเล่น มาลองของจริงได้ที่ Samsung Lotus สุพรรณบุรีนะคะ